อันนี้แหละสั้นสุดเลยวันนี้มัวแต่ทำงานไม่ได้ ได้ท่อใหม่เนาะ ท่อเก่าแต่บิวใหม่ เดินทางปลอดภัยครับ ช่างมัวทำงานไม่ได้แตะกล้อง <laughs> โอ้เสียงปั๊มลมนี่ นะครับเจ้ายามาฮ่า อะไรช่างใหญ่ครับ
GT 125ครับ
GT ยามาฮ่า GT 125 ใช่ไหม
ครับ
รถรุ่นนี้มันยังใหม่ๆอยู่แล้วเป็นไรครับ
น้ำมันเครื่องแห้งครับ
ฮะ
น้ำมันเครื่องแห้งครับ
แห้งเองบ่
ครับ
มันแห้งเองเลยนะ หรือเจ้าของไม่
เจ้าของไม่ค่อยดูแลครับ
อ๋อแต่เจ้าของคันนี้เนี่ยแต่งตัวหล่อนะ
ครับ
หล่อมากแล้วสามารถซื้ออะไรมาใส่ตัวเองอย่างรูปหล่อรองเท้าสวยอะไรสวยหมดแต่ว่าลืมอะไรครับ
ลืมใส่น้ำมันเครื่อง
<laughs> เจ้าของ GT ยามาฮ่าคันนี้นะครับ เป็นคนสำอางนะครับรูปหล่อมาก แต่ พลาดนะครับลืมดูแลมอเตอร์ไซค์คันเก่งนะครับ เลยทำให้น้ำมันเครื่องแห้งเลยนะครับ ส่วนเจ้ายามาฮ่าคันนี้นะครับเป็น เสื้อสูบที่ ไม่มีการคว้านนะครับ คือเปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวเลย ค่าใช้จ่ายก็คงจะสูงนิดหนึ่ง ก็ ถอดดูนะครับว่าก้านสูบโซ่ราวลิ้นจะเป็นยังไงบ้าง นะครับส่วนคันนี้โดยช่างบุญโหนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ช่วยเหลืองานในร้านเต็มที่นะครับ ขอแนะนำยางนะครับ80 90 17สำหรับเวฟ 110i ล้อหลัง เป็นยางฟูจิยาม่านะครับไหนหมุนดูหน่อย เป็นยางที่ทนจริงๆนะครับ ราคาเบาๆแต่ว่าทนทานนะครับ แนะนำเลยนะครับฟูจิยาม่า พ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทุกสายอาชีพครับผมแนะนำเลยนะครับ ฟูจิยาม่าทนจริงๆครับ ยางวีระเบอร์จากศูนย์นะครับ700กว่าแต่ก็ ความทนก็ เทียบเท่าฟูจิเลยนะครับราคา ถูกมาก ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับฟูจิยาม่า ถามเจ้าของดูได้เลยนะครับวันนี้มาบอกว่านี่เจ้าของ โนสระโอ้ย
มุม
บ้านตระมูงนะครับ เจ้าของยิ้มเลยนะครับเห็นว่าใส่ฟูจิ
ไม่แต่ไล่สดเลยเนาะ
มาโฆษณาได้แต่ฟูจิยาม่าเนี่ยเคยเปรอให้น้องชอบเลยเนาะแม่น อยู่บ้านตระมูงนะครับ คนบ้านตระมูงหน้าตาจะยิ้มยิ้มอย่างนี้แหละ แม่ใส่ใจไหม
ใช่ยังไงหมอเนาะไม่ยิงเมียนมา
<laughs> แกยิ้มยิ้มแกไม่กล้ายิ้มเยอะเพราะฟัน บะตุจรน้อย
ปี
อ๋
ดอก
อถอนครับเพราะมันเจ็บไม่เป็นไร
เต้ไม่ยืดโมเว
บาท เอานะครับถึงการเวลาเราก็ต้องยอมรับ ยังไม่พอนะครับเจ้าตัวบอกว่า เคยใช้บริการแล้วติดใจนะครับก็วันนี้ก็ ขอเปลี่ยนข้างหน้าอีกหนึ่งเส้นนะครับ ช่วงนี้รีวิวรถเดิมไปก่อนนะครับ รถแต่งนั้นเจ้าหน้าที่ก็ กำลังขอความ อนุเคราะห์นะครับบอกว่าอย่าแพร่ รถซิ่งมากนักว่างั้น ก็เลยเอามาเล่นรถเดิมกันบ้าง รถซิ่งก็นิดๆหน่อยๆไปนะครับ ต่อไปก็เป็นยางข้างหน้า โดยช่างบุญห่อ
เราเบอร์
ครับ ยางฟูจิยาม่านะครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ 20,000 กว่ากิโลแน่นอนครับ แต่ราคานะครับสบายกระเป๋าเลยนะครับ มีจำหน่ายนะครับร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ ไม่ถามเจ้าของดูได้
เนี่ยยาง3 ปี 6 เดือนนะ
นั่นแหละ
เนี่ยยาง